เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชม เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาสอบถาม เยอะมากนะครับแล้วก็ครูโด่งก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดมีทั้งบางทีไปเจอเหรียญ5 บาทสีออกส้มๆทองทอไอสีส้มๆเหลืองๆก็สอบถามเราก็พยายามตอบไปนะครับ ก็เต็มใจ ครูพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหมด ในคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ1 บาทโดยเฉพาะเหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2505 เหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2505 นะครับ เหรียญนี้ ถ้าใคร เป็นนักสะสมหรือว่าพอรู้บ้างเหรียญที่มีราคาสูงนะครับก็คือจะมีชฎาตรงยอยักษ์เนี่ยชฎาตรงยอยักษ์เนี่ยเหรียญแบบนี้จะมีราคาสูงนะครับแต่ว่าวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญที่ชฎาไม่ตรงยอยักษ์เน้นย้ำนะครับชฎาไม่ตรงยอยักษ์ แล้วก็มีการค้นพบค้นเจอแล้วนะครับร้านใหญ่ระดับประเทศซื้อถึง 500,000 ถึง 600,000 บาท แต่ว่าก่อนที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับ ครูโด่งขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเดี๋ยวครูโด่งยกตัวอย่างให้นะครับเห็นไหมนี่คือเหรียญ1 บาทที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมาขาย มากพอสมควรนะครับเห็นพองๆแบบนี้ไหม ลักษณะนี้ เหรียญแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ จะว่าเป็น เหรียญชำรุดก็ได้ เห็นไหมครับพองๆแบบนี้ โดยปกติแล้วเหรียญ ที่ผลิตมาลักษณะนี้นะครับ จะเป็นเหรียญไส้เหล็ก ชุบนิกเกิล หรือชุบทองแดงบางทีไส้เหล็กพวกนี้อาจจะมีคราบน้ำมันอยู่ด้านใน พอนำไปชุบ เขาเรียกว่านำไปชุบ นิกเกิลหรือว่าทองแดงก็จะออกมาพองๆแบบนี้แหละ ก็ให้นึกถึงเวลาคนเขาพ่นสีรถกระบะ รถจักรยานยนต์หรือว่าพ่นสีอะไรต่างๆทำไมถึงต้องทำความสะอาดผิวให้เอี่ยมก่อนพ่นสี เพราะว่าถ้าไม่งั้นสีก็จะไม่ติดหรือว่าสีก็จะพองๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ครูโด่งนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดู นะครับผม ทีนี้มาพูดถึง อีกเหรียญหนึ่งที่มีคนส่งมาขายเยอะมากก็คือเหรียญนี้ นี่ครับผม คือยังมีคนส่งมาขายอีกเยอะนะครับ หรือว่าบางทีก็นำมาให้ครูโด่งช่วยดู เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทรศ127นะครับ นี่ แต่เหรียญนี้ครูโด่งก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญปลอมนะครับ เป็นเหรียญปลอมแปลง เหรียญ1 บาทสมัยก่อน ถ้าเกิดเขาบอกว่า เงิน1 บาท นั่นหมายถึงว่า เหรียญที่นำมาผลิตนะครับ จะทำจากวัสดุที่เป็นเงิน แล้วมีน้ำหนัก1 บาท เขาก็เลยเรียกเงิน1 บาท แต่ว่าพอราคาสูงเขาก็ มีปลอมแปลงนำวัสดุอื่นมาครับ บางทีก็เป็นดีบุก ด้านในนะครับ เป็นเหล็กผสม ไม่ใช่มีเหรียญรัชกาลที่5อย่างเดียวนะครับ ที่มีคนนำมาเสนอขาย เหรียญรัชกาลที่6ก็มี เห็นไหมเนี่ย ของครูโด่งนี่ไม่ได้ซื้อจากในกลุ่มอะไรมานะครับ ของครูโด่งก็ไปเดินแถวท่าพระจันทร์ แล้วก็เห็น เฮ้ยเราน่าจะซื้อเพื่อนำมาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดู นี่ครับผมเหรียญมหาวชิราวุธ รัชกาลที่6นะครับ สยามินแล้วก็จุฬาลงกรณ์สยามินเป็นช้างเช่นเดียวกัน เห็นไหม นี่ครับผม นี่อันนี้เป็นพุทธศักราช 2459 นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญปลอมเช่นเดียวกัน เดี๋ยวขออนุญาตเนาะนี่เดี๋ยวครูโด่งให้ดู อันนี้เป็นของแท้ นี่อันนี้เป็นของแท้ อันนี้เป็นเงินแท้นะครับ อันนี้เป็นเงินแท้ เนี่ย นี่ครับผม อันนี้เป็นของแท้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาทก็คือน้ำหนักเงินเนี่ย1 บาท นี่ครับผม อันนี้ของปลอม เห็นไหมครับ นี่ นี่เพราะฉะนั้นใครที่เสนอมาแบบนี้ ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าครูโด่งไม่ซื้อ โอเคเนาะนี่ครับผมนำของจริงมาให้ดู นำของจริงมาให้ชมนะครับทั้งของปลอมแล้วก็ของจริง นี่ครับผมโอเคนะครับ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเหรียญ1 บาทโดยเฉพาะเหรียญ1 บาทปี 2505 ครูโด่งก็เคยทำคลิปออกมาอยู่หนหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อถึง 500,000 บาท ร้านใหญ่ๆตอนนี้เขานำเหรียญนี้เข้ามา โชว์แล้วนะครับแสดงว่าเขาก็ได้ไปแล้วล่ะ แต่ว่าที่เขาประกาศซื้อ 500,000 บาทแต่เวลาซื้อขายกันจริง 500,000 บาทหรือเปล่าอันนี้ครูโด่งไม่ทราบนะครับ ทีนี้มาดูว่าความพิเศษของเหรียญเนี้ย เนี่ยปี 2505 ทำไมเขาถึงซื้อถึง 500,000 บาท เหรียญนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นตาแผ่นดินปี 2505 ชฎาไม่ตรงยอยักษ์นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับก็จะเห็นว่าอักษรอยู่ตรงนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เห็นไหมนี่ครับผม นี่เหรียญนี้โอ้ผลิตออกมา 200-300 ล้านนะครับ เนี่ยแล้วก็มีเหรียญพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียร เยอะแยะมากมายเลยนี่ครับผม ทีนี้ทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาสูงฟังให้ดีนะครับช้าๆชัดๆสำหรับคนที่ไม่รู้ อันนี้เป็นด้านหลังใช่ไหม เป็นด้านก้อยและอันนี้เป็นด้านหน้า แต่เหรียญที่เขามีการค้นพบค้นเจอและมีการซื้อขายกันสูงถึง 500,000 ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่แต่ด้านหน้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับ ด้านหน้ากลับเป็นแบบนี้นี่ครับผม นี่ ภูมิพลอดุลยเดชจากเมื่อสักครู่นี้ที่อักษรจะอยู่ด้านบนใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นอักษรอยู่ด้านซ้ายขวา นี่ครับผม แบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้อีกครั้งนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ชฎาไม่ตรงยอยักษ์ แต่ด้านหน้ากลับเป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อก ทดลองบล็อกนะครับก็คือปั๊มมาเพื่อทดลองว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย เนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้พอปั๊มมาทดลอง พอปั๊มออกมาเสร็จนำมาดูเสร็จของจริงมาดูเสร็จเฮ้ยอาจจะไม่สวย พอไม่สวยเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนบล็อกเป็นบล็อกแบบนี้ นี่ครับผมจนออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับด้านหลัง เป็นตาแผ่นดิน ชฎาไม่ตรงยอยักษ์นะครับแต่ด้านหัว เป็นแบบนี้อักษรจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวา เพราะฉะนั้นใครมีการซื้อขายกันแล้วนะครับร้านใหญ่ๆระดับประเทศเนี่ยเขาซื้อขายกันแล้ว เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน ปี 2505 นี่ครับผมเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปี 2505 ชฎาไม่ต้องตรงยอยักษ์นะครับเพียงแต่มาดูว่า ด้านหัวเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าด้านหัวอักษรอยู่ซ้าย ขวา ก็มีโอกาสรับเงินแสน นี่ครับผมอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อกหรือว่าเป็นเหรียญที่ใส่บล็อกผิด แล้วมีการหลุดลอดออกมานะครับ นี่คือเหรียญที่ครูโด่งอยากจะมาบอกอยากจะมาเน้นย้ำเน้นเตือนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ร้านใหญ่ๆเขานำของจริงมาโชว์แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ซื้อมาแล้วล่ะแต่ว่าจะซื้อมาถึง 500,000 บาทหรือเปล่า อันนี้ครูโด่งไม่มั่นใจนะครับเพราะเนื่องจากว่า เราไม่ได้ไปอยู่ก็ซื้อขายเขาเนาะแต่ว่าเขาประกาศรับซื้อถึง 500,000 บาท นี่ครับผมก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ด้านหลังเป็นตาแผ่นดินชฎาไม่ต้องตรงยอยักษ์นะครับ ส่วนด้านหัว อักษรอยู่ซ้ายและขวา นี่ครับผมนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกมากล่าวมาเน้นย้ำเน้นเตือน กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับลองดูนะครับ ถึงแม้เราไม่มี ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับเกิดปะเหมาะข้อดีเหรียญนี้มาอยู่ในมือเราแล้วเราไม่รู้บางทีก็สูญเสียโอกาสนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกมากล่าวมาเน้นย้ำเน้นเตือนนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ